สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง Jaabchai ชลบุรีนะครับวันนี้ผมก็มีสินค้ามารีวิวหนึ่งอย่างนะครับ เป็นอะไรนั้นเดี๋ยวไปติดตามรับชมได้เลยครับ นี่นะครับก็เป็นของที่ผมสั่งมานะครับ อันนี้มันคือแผ่นยาง EVA นะครับผม ซึ่งผมจะเอามาใช้ไว้รองก้น ของกล่องส่งอาหารนะครับเพราะว่าผมทำอาชีพส่งอาหารนะครับหรือว่า Food Delivery นะครับ ของ ไลน์ แมน กับ Shopee Food นะครับเนี่ย ก็ ใครสนใจเกี่ยวกับงาน Food Rider เนี่ยก็ไปติดตามได้นะครับที่ช่อง A Rider นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับว่าของเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ผมสั่งไปเป็นขนาด ความหนาหกมิลนะครับผม นี่นะครับ ที่ผมสั่งไปเนี่ยเป็นความหนาที่หกมิลนะครับผม ดูจากความหนาแล้วก็ตรงตาม ที่ต้องการนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะต้อง มาตัดให้มัน พอดีกับ ขนาดของถาด ที่ รองก้นกล่องนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาตัดกันนะครับผมนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น ถาดหรือว่าตะแกรงที่ไว้สำหรับรองกล่องส่งอาหารนะครับ แต่ว่า ตอนเนี้ย แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดที่ผมใช้รองเนี่ย มัน หมดอายุไปแล้วนะครับ พังหมดแล้ว เดี๋ยวเอาอันนี้เป็นต้นแบบนะครับ ในการ วัดขนาดตัด เรียบร้อย เดี๋ยวไปปู ที่ ถาดรองกล่องกันนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ติดตั้งเนี่ยก็เพื่อป้องกันน้ำที่มันกระเด็นขึ้นมาจากด้านล่างนะครับผม เพราะว่าผม ติดตั้งตัวกล่องอ่าตัวถาดรองเนี่ย มันยื่นออกมา ค่อนข้างเยอะนะครับเวลามันดีดขึ้นมาเนี่ย มันก็จะไม่เลอะนะครับผม
วิธีการสั่งซื้อจากลิงก์ที่ผมแนบไว้ให้นะครับทำได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่ดูใต้คลิปนะครับ จะเจอคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ก็กดคำว่าเพิ่มเติมนะครับ นี่นะครับก็จะเจอลิงก์ที่ผมแนบไว้ให้นะครับ มีทั้งของ Lazada และ Shopee นะครับผม ถ้าเกิดว่าเรามี ไอ ดี ของ Lazada นะครับ เราก็กด Lazada นะครับ เสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะเข้ามาสู่หน้าของ Lazada แล้วนะครับ ส่วนของ Shopee นะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็กดลิงก์ของ Shopee นะครับผม แล้วก็กดที่ตกลงเหมือนกันนะครับ ท่านี้ก็เข้ามาสู่ลิงก์ในการสั่งซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวแผ่น EVA นะครับผม ความหนาที่ หก มิลนะครับ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เซน ความยาว สองร้อยสี่สิบ เซนนะครับผม ผมใช้ไปนิดเดียวเอง แต่ว่าแถวบ้านผมเนี่ยมันไม่รู้ว่าจะไปหาซื้อที่ไหนนะครับผม ผมก็เลย หาสั่งซื้อเอาใน Lazada นะครับผม ถ้าเกิดใครต้องการความหนามากกว่านี้ ก็มันก็มีร้านเนี่ยเขามีหลายไซส์ให้เลือกนะครับผม ตั้งแต่ สาม มิล น่าจะใช่นะครับ ตั้งแต่ สาม มิลขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ผมก็ว่าหนาที่ หก มิลนะของผมเนี่ยมันเพียงพอแล้วนะครับ ผมก็สั่งมานะครับผม ซึ่งร้านเนี้ยก็ค่อนข้างถูกนะครับผม แล้วก็ได้ของเร็วมากนะ ผมสั่งไป สองวัน ของถึงชลบุรีเรียบร้อยนะครับผม มันมีร่องรอย บ้างนะครับผม แต่ว่ามันไม่ได้เยอะจนรับไม่ได้นะครับ อย่างเนี้ยมันเป็นผมไม่แน่ใจว่าเป็นริ้วรอยเกิดจากอะไรนะ แต่ว่า ไม่ได้ซีเรียสนะครับ เพราะว่า เราก็ต้องเอามาใช้ปู รองพื้นอยู่แล้วนะครับผม แต่ได้ความหนาที่ ผมต้องการ โอเคครับ ถ้าเกิดใครสนใจสินค้าเนี่ย ผมจะทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อไว้ให้นะครับ อ่า ส่วนวิธีการสั่งซื้อ ผมก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์นะครับแล้วก็ ช่วยกดติดตามช่อง Jaabchai ชลบุรีด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับผม